วันนี้นะครับเราจะมาทำนายดวงชะตาและก็วาสนาของท่านที่เกิดในราศีพฤษภราศีกันย์ราศีมังกรในกลุ่มราศีธาตุดินเนี่ยดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรซึ่งต้องบอกว่าวันนี้จะเจาะในทุกๆเรื่องในดวงชะตาของท่านให้รู้โดยรอบในทุกๆอย่างในดวงชะตาละเอียดแบบท่านนั่งดูดวงส่วนตัวกับหมอดูคนหนึ่งที่ต้องเสียค่าครูหลักพันหลักหมื่นเลยนะครับเอาละครับอยากรู้ดวงชะตาชีวิตตัวเองแล้วใช่ไหมครับก่อนอื่นเลยนะฮะผมขอความกรุณาทุกท่านนะครับช่วยกด subscribe กดติดตามกดเห็นโพสต์ก่อนให้kritconfirmด้วยตรงนี้จะกราบขอบคุณมากๆนะครับถ้าท่านมีคำถามอะไรอยากให้ผมตอบดวงชะตานะครับพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับผมจะทำการตอบดวงชะตาให้ทุกท่านนะครับแต่ขอให้ท่านช่วยแชร์นิดหนึ่งนะครับท่านใดขึ้นผู้แชร์นั้นผมก็จะพยายามมาตอบให้อย่างมากที่สุดเลยและที่สำคัญนะครับฝากทุกท่านอุดหนุนในการkritconfirmที่รวบรวมทั้งฮวงจุ้ยดวงปากัวกระจกแปดเหลี่ยมคาถาเงินล้านไว้ในเรือนเดียวกันเลยนะครับราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทใส่แล้วอย่างกับนาฬิกาเรือนละสิบล้านเลยนะครับสามารถสั่งซื้อได้ในข้อความหรือพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์หรือโทรเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด สี่ สาม เก้า สี่ ห้า ได้เลยนะครับสำหรับดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีธาตุดินก็คือราศีพฤษภราศีกันย์และก็ราศีมังกรต้องบอกว่าเป็นราศีที่มั่นคงก็หมายความว่าดวงชะตาของคุณต่อให้มันเจอเรื่องอย่างไรก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วจะกลับมามั่นคงต่อให้ตอนนี้ชีวิตคุณจะโคลนเคลงไร้อนาคตไร้รูปไร้รอยแต่ขอให้รู้เอาไว้เลยครับว่าชีวิตของคุณนั้นมีความมั่นคงคุณเองมีความตั้งใจดีคุณจะไม่เปลี่ยนใจง่ายๆคุณเป็นคนที่มีโชคมีวาสนาดวงชะตาแบบนี้ไม่มีตกต่ำไม่มีตกอับอย่างแน่นอนนะครับดวงชะตาของชาวราศีพฤษภกันย์มังกรจะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์แต่คุณจะต้องเดินทางหรือพัดภาคจากที่อยู่เกิดที่หนึ่งมาโตที่หนึ่งคนสามราศีนี้เป็นคนซื่อเป็นคนจริงใจเป็นคนมีความกล้าหาญชอบความเป็นผู้นำแต่ข้อเสียคือถ้ามีเงินแล้วผู้อื่นมักจะมาช่วยใช้อยู่เสมอมีเงินแล้วเดี๋ยวจะต้องเดือดร้อนเพราะเพื่อนเดือดร้อนเพราะญาติพี่น้องมาหยิบมายืมมาชวนเป็นลงทุนอะไรแล้วมันมีปัญหาตลอดเวลาเลยนะครับแต่ตรงนี้คุณไม่ต้องกลัวดวงชะตาคุณการเงินคุณเนี่ยคุณจะไม่ลำบากอย่างแน่นอนอันนี้ผมบอกเลยในเรื่องของเพื่อนของฝูงนะครับคุณเองเนี่ยจะมีทุกข์กับการคบเพื่อนเพื่อนที่อายุน้อยกว่าจะนำภัยมาหาคุณอยู่ตลอดแต่มันจะสนุกเฮฮามันจะมีความสุขสนุกแบบทุกข์ๆแล้วก็สุดท้ายก็จะปนเรื่องทุกข์ๆมาด้วยเป็นลักษณะนั้นฮะในเรื่องของหลักทรัพย์ในชีวิตของคุณจะมีความสุขกับญาติมิตรและบุคคลรอบข้างนะครับคุณเป็นคนที่ชอบตกแต่งบ้านชอบซื้อของประดับบ้านถ้ามีรถคุณก็จะเป็นคนชอบแต่งรถถ้าคุณมีลูกมีหลานคุณก็เป็นคนที่ชอบตกแต่งให้ลูกหลานดูดีดูน่ารักแต่ว่าเป็นสไตล์คุณแต่ตัวเขาอาจจะไม่ค่อยชอบนะครับคุณเองถ้ามีรักอาจจะเกิดจากญาติมิตรหรือผู้ใหญ่แนะนำหรือเป็นเพื่อนในวงงานวงเรียนและมีโอกาสที่จะใช้ชีวิตคู่อยู่ก่อนแต่งนะฮะแต่คุณเองจะมีโชคเกี่ยวกับของใช้และก็ทรัพย์สินและคุณต้องระมัดระวังใน ดวงชะตาครับคุณมักจะมีปัญหากับพ่อหรือกับแม่หรือคิดว่าเขาไม่ค่อยรักคุณหรือว่าเขาอาจจะแสดงออกตรงข้ามกับใจเขาคือจริงเขารักคุณแหละแต่เขาอาจจะแสดงออกเหมือนกับเขาไม่รักคุณนะครับมีเหตุอาจจะไม่ได้อยู่กับครอบครัวหรือว่าจะต้องสูญเสียบิดามารดาไปตั้งแต่ยังเล็กคนใดคนหนึ่งนะหรืออาจจะแยกกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับดวงชะตาของคุณนะครับมีบุตรดีแต่บุตรอาจจะดื้อรั้นหน่อยนะครับแต่สุดท้ายแล้วคุณจะพึ่งพาบุตรบริวารได้อย่างแน่นอนเลยนะครับคุณเองต้องระมัดระวังจะมีปัญหาสายตาโดยเฉพาะสายตายาวสั้นเอียงบางทีอาการปวดหัวของคุณหรือการมึนศีรษะที่คุณเจออยู่บ่อยๆนั้นอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจากไมเกรนก็ได้อาจจะเกิดจากสายตาของคุณนี่แหละนะครับดวงชะตาของคุณนะฮะจะได้ทรัพย์สินมาจากศัตรูคู่แข่งในชีวิตของคุณคุณจะมีการฟ้องร้องเกี่ยวกับเรื่องเงินหรือการขึ้นลงขึ้นศาลแต่สุดท้ายแล้วคุณจะได้เงินมาจากศัตรูนะครับดวงชะตามีโอกาสโชคดีเกี่ยวกับอสังหาหรือมีโอกาสได้มรดกคุณจะมีโชคในด้านทรัพย์สินแต่ขอให้คุณพยายามหลีกเลี่ยงการใช้ power แสดงพลังอำนาจพูดจาแบบไม่เกรงกลัวใครนะครับถ้าคุณทำเนี่ยจะเกิดศัตรูขึ้นมาทันทีเลยนะฮะศัตรูจะคอยปัดแข้งปัดขาเป็นลักษณะนั้นเลยนะครับคุณจะเป็นคนที่มีเพศตรงข้ามคอยช่วยเหลือนั่นหมายความว่าถ้าคุณไปดีลงานไปทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ให้คุยกับเพศตรงข้ามอย่าคุยกับเพศเดียวกันคุณลองสังเกตดูครับถ้าสนุกสนานเฮฮาเพศเดียวกันดีแต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นเรื่องงานเรื่องการต้องต่อเพศตรงข้ามนะครับดวงคุณเนี่ยจัดว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์นะมีเพศตรงข้ามเข้ามาเกี่ยวข้องมากมักจะมีมากแต่ก็มักจะเลือกไม่ค่อยจะดีคือคนที่เลือกมักจะไม่ค่อยเป็นคนที่ดีคนดีไม่ค่อยชอบนะครับในความนี่เป็นคนใจอ่อนคุณเลยเสียเงินแล้วก็ถูกคนอื่นเอาเปรียบมาตลอดชีวิตเลยนะครับคุณมีโอกาสที่จะมีกิจการเป็นของตัวเองคุณจะต้องเรียนมาอย่างหนึ่งแต่ทำงานอีกอย่างหนึ่งสำหรับเรื่องโชคลาภของคุณนะฮะถ้าทำงานเกี่ยวกับการค้าขายคุณจะเป็นคนที่ลงทุนน้อยแต่ได้กำไรมากอันนี้ถือว่าดีนะครับคุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์เพราะฉะนั้นครับทำอะไรคุณจะคำนึงถึงเครดิตอย่างดีเลยนะครับถ้าคุณมีคู่ต้องบอกเลยว่าจะอยู่กันอย่างง่ายดายเลยนะครับโดยที่อาจจะไม่ต้องไปเสียค่าขันหมากเสียค่าพิธีรีตองคืออยู่กันแบบไม่ต้องมีสินสอดเลยวิวาเหาะนะครับแต่คุณเป็นคนที่ใจน้อยคิดมากวิตกกังวลกับเรื่องเล็กๆน้อยๆตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับเรื่องสุขภาพครับคุณต้องระมัดระวังปัญหาการเจ็บป่วยแบบหาสาเหตุไม่ได้นะครับต้องระมัดระวังปัญหาเกี่ยวข้องกับกระเพาะอาหารลำไส้มดลูกตรงนี้ต้องระวังรวมถึงจะมีอาการปวดหัวปวดตาคล้ายๆไมเกรนแต่จริงๆแล้วมันมาจากสายตาไม่ใช่มาจากไมเกรนนะครับโดยสรุปดวงชะตาคุณถือว่าเป็นดวงชะตาที่มั่นคงดีนะครับแต่บางครั้งคุณต้องระมัดระวังอาจจะไม่ทันคนอื่นเขาเพราะว่าคุณเป็นราศีที่ค่อนข้างจะซื่อเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะถูกเพื่อนหรือคนชักจูงไปในทางที่ไม่ดีตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่รู้สึกว่าชีวิตของตัวเองนั้นมีอุปสรรคดวงชะตาอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับวันนี้kritconfirm มีตัวช่วยมานะครับนอกจากตัวช่วยนี้นะครับเป็นเครื่องรางความเป็นมงคลนั่นก็คือนาฬิกา kritconfirm Watch รุ่นเงินไหลมานะครับท่านดูการออกแบบนะครับจะออกแบบเหมือนนาฬิกาเรือนแพงๆเลยนะครับใส่ในข้อมือปุ๊บเนี่ยก็ดูรวยทันทีเลยนะฮะและที่สำคัญครับยังประดับด้วยเพชร ซี แซด ตัวเรือนนั้นก็เป็นสแตนเลสด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับก็สามารถกันน้ำได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่เอาไปใส่ดำน้ำนะต้องบอกก่อนนะครับก็คือใส่ล้างมือได้นะฮะและที่สำคัญครับด้านหน้าจะมีผังปากัวนะครับจะมีคุณสมบัติแบบยันแปดเหลี่ยมของจีนเลยนะครับซึ่งยันแปดเหลี่ยมของจีนนั้นจะกันสิ่งอัปมงคลแก้ฮวงจุ้ยในทิศที่ร้ายๆแก้ดวงจิตดวงวิญญาณที่ไม่ดีได้เลยและที่สำคัญครับยังเป็นความมงคลแปดประการตามศาสตร์การจัดฮวงจุ้ยของลัทธิเต๋าหมวกดำด้วยนะครับนั่นก็คืออาชีพความรู้สุขภาพทรัพย์ชื่อเสียงความรักและก็บุตรผู้อุปถัมภ์นะครับให้กับคุณในด้านหน้าเลยนะครับเรียกได้ว่าใส่แล้วก็เหมือนมีฮวงจุ้ยที่ดีมียันแปดเหลี่ยมติดตัวท่านนะครับในด้านหลังนะฮะก็เป็นยันมหาอุดซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สูงสุดในทางวิชาโหราศาสตร์เลยนะครับจะส่งเสริมหนุนนำดวงชะตาคุณให้สูงส่งอยู่เสมอนะครับเรียกได้ว่าไม่มีดวงอะไรที่เด่นกว่าดวงมหาอุดอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่านได้ใส่สิ่งที่สูงสุดของโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์อินเดียไปด้วยเลยนะครับและที่สำคัญด้านหลังนะครับยังมีหัวใจพระคาถาเงินล้านเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือซึ่งท่านก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นคาถาเสริมมงคลเรียกทรัพย์เรียกโชคอย่างดีเยี่ยมนะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลตลอดเลยนะครับรุ่นนี้ราคาที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับท่านสามารถที่จะสั่งซื้อผ่านทางข้อความนะครับหรือโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด สี่ สาม เก้า สี่ ห้า ได้เลยนะครับ